สวัสดีค่ะ YG เผย พอใจการเติบโตยอดขาย เตรียมขยายฐานแฟนแบล็คพิ้งค์ไปอเมริกาเหนือและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามรายงานเมื่อวันที่ 7 เมษายน ทางเว็บไซต์ Daily Korea Reporter ได้กล่าวว่า YG Entertainment จะใช้ประโยชน์จากธุรกิจเพลงในการขายอัลบั้ม เนื่องจากการขยายตัวของยอดขายใหม่ที่มาแรง โดยเน้นบุคคลเป็นศูนย์กลาง พร้อมกำหนดเรตติ้งยอดซื้อในราคาเป้าหมายที่ 60,000 วอน Park Ha-kyung นักวิจัยของ Korea Investment and Securities กล่าวว่า ถึงแม้ว่า BigBang จะยังไม่คัมแบ็ก แต่ธุรกิจของ YG ก็เป็นที่น่าพอใจ โดยในปีนี้ BLACKPINK มีแผนจะขยายแฟนคลับของพวกเขาไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอเมริกาเหนือ รวมถึง Treasure ก็จะขยายแฟนคลับของพวกเขาในตลาดญี่ปุ่นเช่นกัน BLACKPINK ในตอนนี้เป็นหนึ่งในไอดอลที่มีชื่อเสียงอย่างมากในช่องทางออนไลน์ แพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง YouTube และ IG ซึ่งมีผู้ติดตามจากทั่วโลกมากที่สุดในหมู่ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ป K-pop นอกจากนี้การเติบโตอย่างรวดเร็วของยอดขายคอนเทนต์ออนไลน์ในช่วงต้นปี สามารถเติบโตมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานเพิ่ม 4.2% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 11.5% เลยทีเดียว และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตข่าวจากสำนักข่าว Daily Korea Reporter ในหัวข้อ แม้ Big Bang จะยังไม่คัมแบ็กแต่ YG ยังโอเค ซึ่งแอดก็นำมาอัปเดตให้ได้ชมกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรอัปเดต ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ